โอ้ยพี่น้องผม
ยายมาแล้ว ไป
ปาดเบิ่งเนี่ยครับผมบาด
แม่ใหญ่มาแล้วแม่ใหญ่เอ๋ยแม่ใหญ่จ๋า
โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับเหลืองอุยหุยเลยพี่น้องผมบาด
พี่น้องเอฟซีแม่กิ๊กมาแล้วจ้ะมาเนี่ย เอ้ยเอ้ยมาเด้อป่านนี้คุณยายคุณแม่ผู้บ่มีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
บ่ครับอุ้ย
ไข่คู่งามๆครับผมบาด
เหลืองเหลือง
ไข่คู่อีกแล้วครับผม
เออเฮ็ดเอ้า พอเป็นจุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง เอ้าเห็ดเผิงต้นใหม่พี่น้อง
<laughs> เกิดได้บ่ขมเด้อครับ
เอ้ยสีขาวด้วยจ้ะบัด
เพิ่งขาวเพิ่งไข่ใหญ่เด้อครับ
เป็นตาแซ่บแท้
สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเนาะจ้าที่เขามารับชมช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า
สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านครับผม
จ้าทั้งที่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศนำเนาะจ้า
ครับผม
วันนี้พบกันวันที่สิบเก้านะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดจ้า วันนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กกับพาเขาปลาหาเห็ดคือเก่าเนาะจ้าพิกัดวันนี้เขาก็มาปลาบ้านน้องเมกเนาะ
แม่นครับผมปลาล่างครับผม
บ่ได้ ค่ะบ่ได้ขึ้นภูขึ้นเขาดอกจ้ามื้อนี้พักไว้ก่อนจักมื้อจ้า ไปหาไปลุ้นไปชมกับแม่กิ๊กพ่อกิ๊กเลยจ้ามื้อนี้สิได้สิมานบ่เนาะจ้า ทางปลาน้องจองห้องไห้เขาเฮ็ดละโงกออกไหมเนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็มาลุ้นเบิ่งปลาน้องเมฆเขาสิออกบ่เนาะจ้าไปกันเลยจ้า
ไปครับผมไปลุ้นน้ำกันอีกคือเก่าครับผม เอาครับผมมาเลาะปลาย่างหน้าอีกคือเก่านะครับมื้อนี้ มาเลาะเบิ่งเห็ด ผึ้งข้าวขาขนครับผม
นี่นะจ้า
ดอกแดกแหกมันครับ โอ้สวยๆครับผมบัด
งามหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
ดอกนี้ก็งามจ้า
คุณดีไม่คิด นี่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  เห็นบ่
เห็นไหมจ้ะ เห็ดผึ่งเหลืองจ้ะ พี่อีก เหลืองเหลืองคือหุ่นดีจ้ะ
มันคือรอบแรกที่เกิดเนาะ
อ่าจ้ะ ขาผอมๆจ้ะ กำลังตะเปาะตะเปะจ้ะพี่น้อง ดอกนี้เริ่มเป็นสาวจ้า อ้าว พอเป็นจุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง
เป็นขอขาขนด้วยครับ
แม่นจ้า เป็นกอเนาะกอนี้มีสามดอกจ้ะ อืมสาวเหล่ดอกนี้คือสวยจ้ะ จ้ะ นี่จ้ะ
สาวแหล่บงครับผม
สาวเหล่บ้านป่าบ้านนาบ้านป่ายาง อ๋อ มือนี้หลายกว่าเก่าจ้ะพี่น้อง มือนั้น
ย้อนได้ยินข่าวว่าเฮ็ดลงออกเนาะแถวหลุมเนาะ
นี่จ้ะมือนั้นเขาได้พอหลายดอกปานไหน มือนี้ขึ้นหลายกว่าเก่าจ้ะเฮ็ดผึ่งใส่ ด้วยผึ่งหนาหอเนาะ
แม่นครับผม สวัสดีครับผมดอกใหญ่ๆเพิ่น โอ้ย
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ อืมแม่งกินจักหน่อยเป็นดอกมันแต่มันยังเหลืองามอยู่ด้วยจ้ะพี่น้อง อีกจ้ะ
แต่ห่อเพิ่นออกเพิ่นก็จะเหลืองๆนะครับในท้องเพิ่น
อืมหมดขึ้น อู้ หมดขึ้นหมดขึ้น เห็ดเผิงต้นใหม่พี่น้อง
<laughs> เกิดได้ต้นใหม่ครับผม
เผิงสาดหรือว่าเห็ดเผิงนาฮอเนาะเกิดได้เทิงต้นใหม่เลยจ้ะพี่น้องปัญญาน้ำท่วม
แม่นครับผม
อีกดอกนึง
<laughs> มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นถามว่ารสชาติมันขมบ่บ่ขมเด้อครับนี่
เผิงสาดบานห้าปขมหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
อีกดอกนึงจ้ะ
แต่ว่าทางอื่นผมก็บ่ฮู้ครับแต่ว่าทางพี่บ่ขมเด้อครับ
นี่จ้ะ
รสชาติก็เหมือนเห็ดเผิงทั่วไปแหละครับผม
แม่นจ้า
โอ้ยพี่น้องผม
ยายมาแล้ว ยาย
ปาดเบิ่งเนี่ยครับผมบาด
ไม่ใหญ่หมานแหละไม่ใหญ่เอ๋ยไม่ใหญ่จ้า
โอ้ย เบิ่งเนี่ยครับเหลืองอุยหุยเลยพี่น้องผมบาด
พี่น้องเอฟซีไม่กีกหมานนะจ๊ะมาเนี่ย
โอ้ย
เอ้ยเอ้ย
เบิ่งเนี่ยครับ
เอ้ย
สุดยอดแห่งพี่เด้อนี่อีกไม่คิดนี่ไข่
แม่นอยู่
นี่ครับผมเดี๋ยวจูมละก่อนครับผมงามเหลือเกินครับ
เอ้ยมาเด้อป่านนี้คุณยายคุณแม่คุณยายคุณพี่มาจิ้มเฮ็ดนะแม่กิ๊กเด้อจ้ะ
สุดยอดแห่งครับผมโอ้ย
สุดยอด สุดยอดเนาะอายเป็นโกเป็นเงาเลยเนาะ
แม่นครับผม
พี่เต้
โอ้ย
เป็นบทนัดปันไดอยู่นี่เดี๋ยวนี่
ว่าอยู่เห็นเห็ดผึ่งชาติเกิดพี่น้องผม
เนาะ
โอ้ย
อุ้ยพี่น้องขออนุญาตไว้ก่อนจ้ะเต็มมือ
เอาใส่ตาก่อน
อืม
นี่ครับ จะเป็นงาม้
เอ ย
เอ้ย
ปื้ยดอกไงผมหน่อยเนาะ
แม่นครับผม เอ้ย
สั่นอยู่เด้อจ้ะสั่น
อย่าสั่นที่ละมือ <laughs> โอ้ย
สั่นอยู่เด้อจ้ะ
ไข่ก็มีหลายไข่อยู่เด้อครับเนี่ยไปทางข้างก็เห็นอีกครับผม
จ้ะ เกิดแล้วเกิดแล้วเกิดแล้ว
เออ
เมื่อวานไปหลังผู้บ่มีเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
บ่คันได้มี บ่ท่านเห็นจ้ะอาจจะมีอาจจะโจเราบ่จัก <laughs> เพราะว่าแต่ละมื้อแต่ละเว้นก็เพิ่นก็ไหวเติบเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่น
แม่งกินแหน่เด้อจ้ะพี่เนาะ
ไข่เพิ่นผดยายอยู่เนี่ยจักหน่อยเด้อครับผม
จ้ะ
แม่กัดเนี่ยจักหน่อยครับผม
จ้ะ โอ้ยไฟนี่
มันมาไข่ติดกัน
นี่คือจ้ะ ไฟนี้ก็ไฟเนาะไอ้เนาะ
อืม
จ้ะ
มาตรฐานครับผม
อีกจ้ะ
อะไร โอ้ไข่ผดยายเนาะว่าหันเกิดเป็นกลุ่มเป็นก้อนครับผม
จ้ะ
อ่าเหลืองอุ้ยหุ้ยครับผม เอาอีกบ่
นี่บานหนึ่ง
บ้านเพิ่นเอาทำเชือกทำคิด เพิ่นมุนหมดแล้วอ่ะโปะไว้
เตียงขาลายจ้าหนึ่งดอก
ให้คู่งามๆครับผมบัดนี้
อุ้ย เหลือเพิ่นอยู่เนาะบ้านเพิ่นเอาเบิด
<laughs> เอาคนมาก่อนพวกเราก่อนละ
จ้ะ
ตามธรรมดา
อีกดอกนึงไอ้ มันตะห้อยเพิ่นเคลียร์นี่แหละ
แม่ครับผู้ใดมาก่อนเก่าก่อนมารุ่นกับหาตัวที่เหลือล่ะครับผม
ฮะดอกเพิ่นบ่เห็นเนาะ
แม่ ดีอีกยังเหลืออยู่ตัวครับ
อีกจ้ะ อืม จ้ะ
นี่อีก
อีกจ้ะโอ้เหลือเพิ่นแน่อยู่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ
เก็บสะสมไปแล้วครับนี่
จ้ะ
คู่อีกแล้วครับผม
อืมขาบ่งามเลย
ขาเน่าเนาะ
จ้ะ
เอาตัวขาดีก็มีครับผม
นี่เด้ เห็นบ่ต้อง เออบ่ติดกันตัวเนี้ย
ติดกันบ่
จ้ะ
เปลี่ยนสีพี่น้องผมไปเลย
สีดำอมตะ
เอาดำปลาลางครับผม
อมตะนิรันดร์กาลพี่เด็ก
แล้วโหก็จะออกแนวไหนเนาะเมื่อกี้
โอ้โหกำลังเห็นโมหนึ่งค่ะ
เห็นหมู่หนึ่งที่ผ่านมาครับผมเพิ่งแดงกะ เห็นอยู่กับบ่หลายปานใดครับผม
เพิ่งแดงเรือเพิ่นอายเพิ่นเกลียเห็นแต่ว่าเพิ่นเกลีย
เนาะ เขาเจ้ามาก่อนเอา
เขาก็เอาดอกเพิ่นบ่เห็นนี่ล่ะ น้องดำเนี่ยเพิ่นบ่เอาหรือจังไดหรือเพิ่นบ่เห็น เมื่อกี้ก็พอกี่เขียนก็เอาเลยจ้า
แต่หางบ่อวบคือจังปลา
จ้ะ ถึงภูบันไดเนาะ
เรื่องผู้ครับผม
ดอกนึง สองดอกค่ะ
อ่า ยังใหม่เข้าตาไป เหมือนตาใหญ่ผุดบ่
มันก็บ่ดีหลายมันจังสิบ่เข้า อีก
ได้ละ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย ดำก็น่ารักจ้า
ยังว่าอีกเครื่องชั่วโมงพี่น้อง <laughs> เห็นสองตูมครับผม
สองจ้ะสอง สองจูมสวยๆงามจ้าสีชม
รู้แต่ว่างามอยู่ด้วยครับ คน
ออกเหลืองสมจ้ะพี่น้อง
แบบงามเนาะ
งามอยู่ด้วยจ้ะ
ครับผม
แต่เสียแต่ว่ามีหน่อย
<laughs>
จ้ะ
สีสมพี่น้องผม
อีกสองงอกจ้า
ยายขนาดครับมัน
เพิ่นกำลังเหลือบอายบ้านเฮา
แม่น
จ้ะเห็นซ้ำนี่
หลอบไม่เนาะ
ดีใจละจ้ะ
<laughs>
อันนี้ขาลายเลือดจ้ะ อึบ งามอยู่เนาะ
มันขาลายแดง
โมเมนขาลายแดงขาลาย
<laughs> ขาลายเลือดครับผม
เลือดจ้ะ อีกจ้ะ
แกงรวมๆใส่หมูแสบคือกันเด้อครับ
แม่นจ้ะ
ตะไคร่มันจิกอุ้ยหลายอยู่เด้อครับผม มันเอา
หอยเรือกินเบิดก็มี
พี่เอาตั้งทีนี่มันจิก นี่เอาดอกนี้ก่อน ขึ้นโพดเลย <laughs> ว้า
คิวแรกคือ
คิวแรกเนาะ
คิวแรกคือตะไคร้
นี่ครับผม
พอสิว่าจ้ะ แย่งมุมไล่หลาย
กำลังพอดี
อ้าว แต่ปนตัวนี้ ปนอื่นๆบ่ทันเขาเนาะ
นี่ แม่
ปนนี่เขาบ่มา พูดหลายเดี๋ยวเดี๋ยวกัน
หลายอยู่เลย
ไปฟังไปลง
อ่ะ
เรือจากแมงกิน
มาสักทีมาสักทีก็ได้คือกูขึ้นโพดน้ำเด้อ โพดหน่อย
ไม่ต้องคืนแล้วอ่ะ
นี่ครับผม
คนเดียว
โอ้ยดังเกาะเลย
จ้ะ
แต่นั้นเป็นเฉือเนาะเนาะ
แม่จ้ะ
เอาดอกนึงไกลมาดิผม
อืมที่ละ
อืม นะครับ
ใบตองปกทางนั้นเราก็บ่เห็นได้ละอ้าย
โน่
จ้ะ
พี่ครับผม โอเคกันมือลงมาเลยดิ
ฮะ
สะดุดสะดุดครับ
ดูบ่หามลง
เอาได้บ่ล่ะ
บ่น่าได้เว้ย
บ่น่าได้เอาไว้นี้ละ
นั่นบ่ได้เป็นเชื้อ
นะ บ่ได้ พี่
โอ้ยวันนี้จังขาวจนพูน
โอ้ยโอ้
ได้จ้ะเนี่ย อันนี้ก็เอาก่อนโอ้ได้พอได้อยู่จ้ะแข็งอยู่
พอได้บ่ เปลี่ยนจากกันหอมกรุบเนาะ
แม่นจ้ะ
นี่แหละครับผม ความหอมเกิดจากเห็ดตะไคร่นี่แหละครับ
อืมแม่นจ้ะ
นะ
เอ้ยสีขาวด้วยจ้ะบัดนี้
เพิ่งขาวเพิ่งไข่พี่น้องบ้านนี้คืองามคักแท้
วาดคือขายาว
โอ้ยงามแห่งครับ
งามเนาะ แกงแสบแกงหอมจ้ะเพิ่นนี่
นี่อีกครับบัด อ้าวเริ่มสิมีเห็ดเผิงไข่ขึ้นมาเนาะ
อืมอันนี้เป็นเป็นหมูอ่ะ
บ่
เป็นเชื้อ อืม
บาลางก็เห็นดอกหนึ่ง
แดงคามเห็นหนึ่งดอกเมื่อวานอยู่หลังภูกับดอกนึงเนาะ
แม่
ฮัด
<laughs> ก็แดงแกงหวานครับผม
ดอกบักใหญ่เลยจ้ะพี่น้อง นะหมด แข็งอยู่เลยจ้ะ น้องดำจ้ะ
ลำซาโคอยู่วะ
ดำชาโค จ้ะ จ้ะ เอาดอกนี้คือออกจากหมอง
สงสัยโดน
หมวตีหรือโมตี
บ่หูเลยบ่
หรือคนเตะ
<laughs> สงสัยโดน
จ้ะ นี่โมเพิ่นไอ้
สอง โอ้ยบานกำลังงามพอดีเลยครับ
จ้ะ สวยงามสวยงาม
นี่ครับผม
ดอกเพิ่นกำลังสวยงามไอ้เนาะ
อืม
นั่น จ้ะ
ก็คนเอาได้บ่พูด
คือว่ายังไปเบิ่ง บ่เป็นจะเอาได้ปานไหน ไม่เป็น ไม่ไฮโซ
เอาไปได้
บ่ได้ดอกอาจเป็นเสืออยู่ป่า
เอาดอกหน่อยนะที่กลางกระตางับไปดิ
นี่นี่ นี่บ่ มาทุกรอบบ่เห็นเกิดเนาะมองนี้เนาะ
แม่
ดอกนี้ออกแล้วจ้าอ้าวไม่คิดถอดถุงมือเลยตอนกินข้าวท่านได้ใส่
พี่หมูเพิ่นผมครับผม
เฮ้ยมีคนกำลังเนาะ
โอ้อันที่เป็นขาวๆเป็นเสือเห็ดเนาะนี่เนาะ
ที่นี่นะไอ้
อืม
แล้วก็ต้องไปสู้เพื่อนเพื่อนขึ้น จ้ะ นี่ได้พี่
เดี๋ยวนะ
ได้ ไปใส่กระตาใหญ่เลยเด้อจ้ะพี่น้องตาหน่อยเต็มแล้ว จ้ะ
ตาหน่อยทั้งหมดก็เต็มครับผม ได้แล้ว ดูน้ำกันอีกครับผม
อีกจ้ะ
เอ้ยมาอยู่ข้างทางใช่เนาะ
อุ้ยน้องหน่อยซะเนาะ
ไม่หน่อยเพิ่นฟอเนาะ
ก็จ้ะ
นี่ครับผม อีกแล้วครับ เอ้ยงามอยู่ครับผมกำลังพอดีตกออกตกเอกครับผม
พอดีบริพายามแกง
แม่นครับผมนะโอ
อู้ เห็นดอกหนึ่งเปิดออกได้สองเลยจ้ะพี่น้อง
้
อีกอีกอีก น้องดำปลาลางก็ยังอมตะเจ้าจ้ะ นี่จ้ะ
อ้วนไม่ขนาดครับผม
มาอ่อนๆเลยเนาะ
ขาอ้วนๆ
ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ อบๆจ้ะ ปึ๊ดไงคือกันจ้ะนี่ วัด ดอกนี้มันไปตัวแซ่บแท้พุ่นนะ ปึ๊ด จ้ะมีดอกนะไอ้ดอกไง ใหญ่ใหญ่ ใหญ่แต่ว่าสวยจ้ะ นี่จ้ะ
พิงพิงคงใหม่เลย
นี่จ้ะ นี่นี่ อุ้ย
บ่มันแค่สองเลยครับ
อันนี้กอ
แค่สาม
สามกอ กอเดียวสามดอก
พูดใครให้ลุงเมื่อกี้แม่นบอก
อันนี้ฟอ
ไปเบิ่งเบิ่ง
แม่นบ่อะ
ขาวๆนะ
แม่นบ่
เห็นอยู่ดีงู คิดว่าใช่
คิดว่าใช่ต้องใช่แน่ๆบ่
นั่น
ขาวจูนพูนอ่ะ
นี่แต่ว่าเจ้าสิมันเหลืองมันขาวแก่บ้าง นี่เหลืองงูขาวครับผม
ขาวจ้ะ
เอาเริ่มแล้วครับ
เอาอีกไข่หนึ่งแต่นึกว่าเพิ่นมีไข่เดียว
สองแล้วเนาะ
สองเลยจ้า
เอาเริ่มใหม่เลยเด้อครับ
อ๋อเหลืองเห็นแล้วนะจ๊ะสีขาวนะจ๊ะ ฟ้าอีหยังละไอ้เนี่ย
จานดาวเทียม
<laughs> โอ้ยดอกไม้ปะ
มันดอกไม้ทั้งคือจาน
โอ้ย ดอกไม้สีดำ
โอ้ย
แกงได้เด้อจ้ะพี่น้อง
นี่ไง
แข็งแกแดเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม นี่ไงครับเฮ็ดดอกเดียว พอกิ๊กเก็บเองเลยนะครับผมพอกิ๊กไปอีกหมองนึงครับผม นี่ไงครับมัน
อาด ท้องฝ่ามือ
เป็นเขาแค่นะพี่น้องได้เสียวอะไรบ่เลย
ได้บ่เนาะได้บ่เนาะ
อะไรบ่
ขาวอยู่ได้หลาย
ทองขาวอยู่เนาะ
จ้ะ
อ๋อโอเค
แกงได้อยู่จ้ะ เอานี่ดอกนมเพิ่นเนาะ
นี่ครับผม
ดอกนมเพิ่นบ่ใหญ่เท่าดอก บานจ้ะ เอา
นี่ก็แมนด้วยครับ
เอาพี่น้องพวกที่เขียนอีกแล้วจ้ะ ตาดีตัวนี่มัน
สุดยอดด้วยครับ
มันตาดีพวกที่ตาดีจ้ะแม่
<laughs>
<laughs> ที่เห็น เห็นดูอยู่จ้ะ
โอ้ยมันปูอีกด้วยครับ
อืม น้องมันปู เอาไปแกงรวมๆเพิ่มสีสันเนาะ
แม่น
อีกจ้ะ ต่อมาผีได้ ต่อมาผีบ่แม่นแกงมาผีได้
ต่อต่อบ่
ต่ออีก
ต่ออีกแล้วบ่
<laughs> ต่อมาผีอีกมีต่อขึ้นมาผีอีกขนาด
มันต่อ
อ๋อ
เนี่ยเนาะ
บ่บ่บ่
ต่อไอ้ต่อนี่แล่นเลยเด้
<laughs> เลยจะไปของเครือเด้อ บ่ถาได้คันเล่นไปของเครือ เมื่อกี้ก็เล่นกายเราได้ป่าน
แต่ไหนแต่นี่ยังเพิ่งแห้ง ต่อไอ้ต่อนี่มาอยู่บ่ได้แล้ว
นี่สองดอกติดกัน
เฮ็ดเพิ่งอ่อยครับผม
น้ำอ้อยหรือว่าผึ้งแดงขาขนจ้ะ นี่สองดำจ้า อืม จ้ะ
จนมันเอาเนาะ จะเฮ็ดหยังสิออกมาใหม่อีกครับผม
เอาเฮ็ดเฮ็ดละโงกไอ้เอ้ยคิวต่อไป
เนาะ อยู่ต่อไปเนาะ
แม่นจ้ะ
ถ้าลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้อง ว่าเฮ็ดหยังสิเป็นคิวต่อไปหอเราปานนี้
พอได้เก็บอยู่กับปลาลาเกลือกับบัวลายเทิงเทิงเนาะ
แม่นครับ
นี่จ้ะ นี่ เป็นกะหรี่ดีของเพิ่นเลย
<laughs>
ฝาหอมขนาดเลยไอ้
นี่ก็เฮ็ดสิเกิดฝนฝนใหญ่บ่ที่มาพี่น้องผม
คนไงมาจักแล้วไอ้
โอ้ย
หนึ่งดอก เพิ่งหอมจ้า น้องดำจ้ะ
เฮ็ดยังไม่คิดบานเท่านั้น
ขาขน
พอเขาคนอีกครับผม มาเลาะไปยังไหนที่เก่าครับผม
ตอนนั้นตาฝาง
มาเสาตาฟางกายไปก่อนรอบมาเขามาเลาะบางอีกครับ
มาซ้ำอีกจ้ะ
เก่งหวานๆบัดนี้ครับผม
จ้ะ นี่จ้ะ กำลังมีนี่เดี๋ยวเนี่ย นี่อีก
อืม นี่แหละตัวเตะเนาะ
ข้าเพิ่นบวบนี่จ้ะ
งามเนาะดอกนี้เนาะ
นี่จ้ะ งามนี้
นี่ครับดอกงามๆเพิ่นจะเป็นแบบนี้แหละครับผม นี่ยังบ่งามแห้งปานใดเด้อครับมีงามกว่านี้อีกครับเพิ่นสมบูรณ์เนาะ
แม่นจ้ะ อีกจ้ะ
แต่บ่เบิ่งดีๆเพิ่นบ่เห็นเพิ่นครับ
แม่นมื้อเช้ามันยังเป็นคึมๆอยู่ ไปหา
ฝนสิตกเนาะ
ไปหาฝาๆนำมาจากตอนเช้า
หาแบบสายฟ้าแลบบ่
นี่จ้ะ อืมขึ้นมาแล้ว
เออ เอาเอาคือคือลม
จุกเพิ่นเนาะ
โอ้ยมีมีแนวกินกินขาเพิ่น
ขาเพิ่นเนาะ
นั่นครับผม
ติดกันเลยจ้ะ
ตองยังอุ้ยหุ้ย
สูดเพิ่น เอาก่อน
ซูนเพิ่นแล้วบ่
นี่นี่หน่อย นี่เดี๋ยวอบอวบ จ้ะ พี่อีกไอ้ นี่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 
ใช่ละ
ดอกบานเพิ่นก็เลยแนมเห็นไก่
โอ้
เจ้าบ่เห็นไปตั้งเงินบ่
เสาก็ย่างผ่านไปผ่านมาเนาะ เพิ่น
โอ้ยยัง
โค้งหงนงเลย
ยังมีตอมขนาดเลยดอกนี่
เนาะเฮ็ดแม่งมี
โง่ลงโค้งพี่น้องจ้ะ อันนี้ดอกบานเพิ่นจ้ะ ขาขน อีกจ้ะ
โอ้ขาเตี่ยหลายเนาะ
จ้ะ อีกดอกจ้ะ
เพิ่นขาต่ำ
ขาต่ำหรือขาไปทางไหน
โอ
โอ้ขาเพิ่นยาวอยู่ได้อาจจะเพิ่นบ่ทันได้ยืดเพิ่นนอนมาเลย
้ โอ้
ท้องเพิ่นก็เรื่องอยู่จ้ะ
ไปครับผมบัด ถ้าไว้กลับเด้อพี่น้องผม
ที่คึมๆมาเนาะ
อากาศเริ่มสิ
คือฝนสิตกเนาะ
แม่นเริ่มสิบ่ปกติแล้วครับผม ฝนท้องฟ้าครึ้มมาอีกแล้วครับ
นี่นี่นี่
สิพาไว้กลับครับผม
ดอกนี่ก็เสียดายให้
ใช่ละ โอ้เพิ่นโหมเนาะ
หมู่
เฮ็ดกับหมูไปนำครับผม เพิ่นออกอยู่แต่ว่าหางหมูก็มี เฮ็ดกะแต่ละเฮ็ดกะออกบ่ค่อย
บ่ทันหลายเนาะ
หลายดอกครับผมกะเห็นแน่กับผู้เฮ็ดอยู่ดอกครับผม แต่ก็รอเบิ่งอีกจัก สามสี่มื้อแล้วครับผมบ่เทื่อเพิ่นเอาเอาเนี่ยบ่เทื่อเพิ่นแตกขึ้นมาหลายครับผม ไปครับผมไปเบิ่งผลงานกันอยู่รถเพิ่นเด้อครับผม พากลับแล้วครับผมฝนสิตกครับผม เบิ่งผลงานเลยครับผม มาหอดรถหอดเรือแล้วครับผมกินน้ำกินในนั่งพักแล้วก็สรุปผลงานครับผม
มาเลยจ้ะ
ฝนสีมาแล้วครับผม ฝนกำลังจะมาครับผมมาเลย
ผลงานวันนี้จ้า
คือมาเบิดเลยครับผม
เอาใส่ ถอนใส่กระตาใหญ่ตาเดียวเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
ตอนแรกเก็บใส่ตาหน่อยจ้าเต็มตาหน่อยแล้วก็เหลือก็ใส่ตาใหญ่แล้วก็ ตาใหญ่พอเต็มก็เลยเอาในกระตาหน่อยมาถอนใส่จ้ะเต็มพอดีเลยจ้ะพี่น้อง หลักๆก็เป็น เห็ดรวมๆเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่นครับผม
ได้มื้อเช้าเฮาได้เป็นเห็ดผึ่งเขา ขาขนเนาะ
แม่นครับ
ผึ่งเขาขาขน แล้วก็ได้ผึ่งดำแล้วก็ได้ ผึ่งแดงขาลายพอละโงกหน่อยเนาะ
ละโงกหมู่หนึ่งครับผม
ละโงกหมู่หนึ่งเหลืองหมู่ใหญ่เติบอยู่เนาะ
แม่นครับผม
หลายดอกเป็นจุ่มเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
แล้วก็เทิงไข่เทิงตุ่มจ้ะพี่เนาะ อีกอันนี้ก็เป็นมองละจุ่มมองละดอกสองดอกค่ะละโงกสีส้มนี่เนาะ
ครับผม
มองบนใหญ่ปานใดละโงกขาวกำลังเห็นสองไข่เนาะ
แม่นครับ
<laughs> จ้า มื้อนี้เป็นเห็ดรวมๆนะจ้ะเทิงอันได้เทิงเผิงเขาขาโคนเทิงเผิงแดงขาลายเทิงเผิงดำเห็ดตะไคร้ก็ได้เนาะ
แม่นครับ
ตะไคร้ได้หลายดอกเติบอยู่เด้อจ้ะพ่อปนอยู่จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่า
มันนี่ในตาอยู่เดี๋ยวนี้
ตอนนี้เห็นห่าง
เต่าปลาเห็นห่างครับผมนะ
<laughs>
ตาหน่อย
ตาหน่อยเอาออกมาใส่นี่แล้วไอ้
แม่นครับผม
ออกมาใส่ตาใหญ่แล้วจ้ะ
เอาสามตามันนี่ได้แค่ตาเดียวครับผมถอนกันเรียบร้อย
แค่ตาเดียวเต็มๆเพราะว่ามันก็ เป็นช่วงเฮ็ดวันน้องเมฆนี่กำลังออกเนาะแม่กิ๊กกำลังเห็นค่ะเห็ดละโงกจ้ะเมื่อวานในบ่ได้เนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผม
เมื่อวานขึ้นผู้จองบ่ได้จ้ะวันนี้หาอยู่ปลารางหมานอยู่จ้ะเห็ดละโงก ก็น่าจะออกไปเรื่อยๆเนาะ
แม่นครับผม
จ้าผลงานเมื่อนี้เนาะจ้าเป็นคลิปของ วันที่สิบเก้านะคะมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอฝากผลงานไว้อีกคลิปนึงด้วยจ้าชื่นชอบวิดีโอจังไดก็อย่าลืม ซอยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์กดกระดิ่งน้ำเด้อจ้าเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากช่องแม่กิ๊กพาลุยจ้า แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอขอบพระคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังใจคือเก่าละจ้าขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านนะจ้าที่คอมเมนต์ดีๆเข้ามาให้กำลังใจแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กจ้า
ครับผมขอบพระคุณหลายๆด้วยครับผม
สำหรับคลิปมื้อนี้แม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ฝากผลงานไว้เพียงซ้ำนี้ละจ้าเอาไว้พอกันใหม่มื้อหน้าว่าแม่กิ๊กสิพาไปหาหยังพี่กัดใดเนาะจ้าแม่กิ๊กกับพ่อกิ๊กก็ขอตัวลากลับบ้านกันเด้อจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผมสวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านคือเก่าครับผมขอบคุณหลายๆเด้อครับผมขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์
อืม
ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามทุกการติชมทุกกำลังแรงใจที่ส่งมาให้ครับผม บ่ว่าจะอยู่ต่างประเทศหรือในประเทศครับผมขอบคุณหลายๆครับผม กลับบ้านพอกันใหม่คลิปหน้าครับผม